มามาออก
นี่ไหมออกออกเบิดออกเบิดหวยออกเบิดเซ็น
คนเรือจ้าเมนหมด
ปิดป้าย
เราเข้าแก๊ง Club Friday แล้ว Club Friday Club Friday
ก่อนเดินทางไปพัทยานะครับ
เคที่มานี่แล้วเคที่
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุยนะคะ กินมาม่าพี่น้อง สาวว่าบกินของแรกนี่หนึ่งมันนี่เดินทางไก่กาลเกตแห้งเอาสองกองผลมาเดินทางไก่
เธอบอกหนังสือมันเหลือหนังสือจักอย่างเธอมา
ซื้อมากินกับใครอ่ะ
ซื้อคนเดียว จะซื้อเผื่อเธอแหละสุดที่รักของฉัน อันนี้พ่อ
ดู
คนละห่อค่ะ
เยอะมาก
ครับผม
จะหาแค่นั้นแต่จริง
นางกินนั่นคือจากคนเจียวเขาตะกี้เนาะนางกินร่วมกัน
จำต้องบาทก็เบอร์เบอร์
ของหวานของหวานไม่สาบเลยยังกิน
ค่อยก็เบิร์ดหกพันไปเลย
คุณเขาด้วยจ้า
เฮ้ยจะหันไปมันยิ้มเจ้าเขา
หมดไม่สาบไหม
เก่งไม่ยิ้มไม่เป็นแตก
อีหอนพระอีหอนพระเอิ่นไหม
แบบเป็นแตกพวกออกครับ
อย่าไปใกล้กูดุมถือกูจะนอกกูว่า
บุ้ยไอ้ก็ปืนยิงเลยตุ๊บ
อย่ากัดแล้วไม่ดีอันนี้โยเพื่อข้ามตะกร้าครับพี่น้องทำตะกร้าจะเดินทางต่อ ไปขึ้นบันไมบอร์ดอยู่พัทยานะครับ
ต้องยื่นหลังหรอไอ้ลูกน้องแม่นะลูก
เนี่ย
เจอเย็นบอกผู้เฒ่าแล้วถ่ายรูปนะ มามาถ่ายรูปน้องแม่นะลูก
หนาวพ่อเพชรนี่พ่อ
เดินทางเป็นรถแฟดรถแฟดสยามนะครับ รถแฟดสยาม
เมื่อไหร่มองไหนล่ะ
หาได้อะไรยี่โลกแม่ท
พ่อเมื่อไหร่มองไหนเมื่อไหร่มองได้
ำน้องฮาร์ดแม่ได้ยังกินเลยเอาไม่กินเขา
ขนมไทย
ได้ได้สปาเกตตี
ยังไม่แมวใช่ไหมกินแล้วบอกโอ้กินแล้วกินน้องหวาน
ขนาดกูว่ากูกูบอกกินเส้นแล้วกูยังว่าต่างส่วนมึงกินเข้มมึงยัง
ตอนนี้ยิ้มเสียงหัวพี่
ก็น้ำปลามาเนี่ย
พี่
เสียงหัวพี่ไม้
<laughs> เอออะไรกันด้วยมีอะไรไม่ดี
เฮ้ยอะไรค่ะ
เอาไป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 เขินเลยเนี่ยนี่เราดีขึ้นเขินเขิน
เฮ้ยยังคนละเถอะ
ครับเขาเบาครับเขา
เรื่อง เรื่องไม่ดี
พ่อหัวจะเป็นยังไงทางไกลกัน
น้ำสองขวดสี่บาทเป็นสี่สิบ
พ่อมันเขิน
เนาะ
พ่อเมียค่ะพ่อ
บ่หลายเดี๋ยวไป
เราพวกมองยังค่ะ
เอ้าเสียนจะมีอันนี้ใคร
นี่
นี่อยู่อ่ะ
แต่มันบ่ได้เรียกให้ซื้อ
มันบริเวณคนไหนกินแบบเย็น
แม่นบ่
แนนปีก่อนนี่
อะไรน่ะ
แต่แต่บุญกฐินพุ่นได้นี่
ๆข้าวนี้ ไก่ย่างจิ้มแจ่วแล้วก็เราก็เติมน้ำปลาอีกนะคะ เติม
มีสุดมีใครบ่ใครจะเกี่ยว
เอ็ม
นี่
เอ็ม
กินอะไรไม่กินอะ
เอ็ม
กูกิน
เอ็ม
มาม่า
ใช้น้ำพริกกากหมูเฮ้ยมาน้ำพริกกากหมูใส่
มานั่งนี่
อ้วนเขาจะไปหายังวะน่ะก็ไม่ไพ่เต็มอยู่กับของ
บ่น่าเจอ
โอ้ยหมด
เอ็มเอ็ม
อีหยังวะจะไปหาอีหยังวะมีของไม่ใหม่เต็มอยู่เขาจะไปหาหยังวะตกปลาบ่จะตกปลาบ่ก็ไม่
แต่ว่าลูกน้องเจ้า
ไหน
มันลิ้นน้ำมาใหม่จนได้ไปซื้อใหม่
ช่วยอะ
ดักเบ้ย
โอ้ยบักฮามึงก็ปึกไข่เนาะบักเลยลิ้นมามาลิ้นหนังมามาออกกัน
ว้า
ลิ้นหนังมาออกออกเบิดหวยบักเตยไหมเด็ก
ขนาดไม่ได้เมาไม่ได้เมาดิ
ลิ้นน้ำมามามาจันมันมากินซอยคนนี้มากินเหี่ยก็ลอดออกออกหมดทั้งน้ำทั้งเส้น
เหลืออย่างหันไปอีกทางนึงบัวกองก็หยอกอ่ะ
ยังไงกล่องมือใหม่เต็มเลยไม่ได้อย่าง
จักรจันทร์ครับ
หาป่าวะ
ไม่ติดจักรจันทร์
เอาว่าว่าหาป่าเนี่ยกัน
มานั่งหนีหลานแล้ว
ไม่เห็นไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นอะไร
ไปไป
แม่งว่าถ้าเปลี่ยนใจเธอบ่ไปแล้วมั้ง
ไอ้แกไอ้แก
ไปน้ำเล่ายังมือเสาแล้วอ่ะ
บักเตยนี่นี่นำพระมาบอก
ฮะ
บักเตยนี่นำพระมามาออกขึ้นมาเลย
เอาเนอร์ดิ
ไอเตยจะเรียกหนัง
เนอร์ไม่ใช่ตัว
นำพระมาออก
มาออก
นี่ไหมออกออกเบิด
แล้วว่าจะดีซื้อ
ออกเบิดหวยออกเบิดเซน
คนเรือจ้าเมนหมด
ไอ้เป็นเสือไหม
เดี๋ยวไปซื้อใหม่เดี๋ยวไปซื้อใหม่ไม่ได้กิน
เสียดายพี่หมอว่าจะไปล้างน้ำ
นี่แหละมาออกแค่นั้นสรุปแล้วเล่นเซ็นออกมามาออกเอาน้ำไป
น้ำก็บ่เหลือบ่เหลือ
น้ำก็เหลือมันคลืดลงน้ำกันเบิดเกลียงไตไล่
มันบาปเพราะว่าแยกเดียวคอยกินเรา
มานี่ห้าเอ็มอีห้าเอ็มฝากให้อีเมลีจ่ายเงินให้อันนี้สามสิบบาทน้ำสองขวดสิบเอาเงินให้เมสี่สิบอันนั้นนอนละห้าสิบบาท
เข้าดังวะ
เยี่ยแม่ไปด่าเป็นมึงด้วยนะไปด่าเป็นมึงด้วยนะ
เบียร์เนี่ย
ได้เอ็มเป้งเป้ง
เป็นยังไงก่อนเข้าใจพาแก
เรียกไงตัดเนี่ย
เป็นยัง
มาก็มา
ใจเงินน้องกลัว
เป็นยังไงเนี่ย
โจกเงินไอ้กลัวเงินไอ้บอกว่าตัวกลัว
ไม่ดูน้องดูผิดป้าย
พี่แม่ได้
เราเข้าแก๊งขับไฟดีแล้วขับไฟดีขับไฟดี
เออกระจายกันเลยนะ
ไงมันสองขวดสิบบาท
แฟนไปไหนแล้ว
เนื้ออะไรกินอะไรเนื้อ
กินนี่พี่
ก็น้ำมันเนี่ยมันสองขวดสิบบาท
เนี่ย
แล้วทีนี้อันอันนี้มันก็ยืด
เรากินแบบเป็นครอบครัวนะครับ
สิบก็เลยเออเออแม่แม่นี่สามสิ
ไอ้อยากกินไข่ไหมมีไข่นะเนี่ย
สรุปแล้วสิบบาท
สรุปแล้วอันนี้สี่สิบอันนี้ อันนี้สองขวดสิบบาท เป็นหาสิบก็เลยจ่ายสี่สิบบาทก็เลยขอดากเจ้าของ
ว่าสิบบาทเนื้อผมยังหรอ
เดี๋ยวโจกอีกสิบบาท
โจกไม่ได้ว่าตัวกูไม่ได้ว่าตั้งเป็นต้นตัวกูเลยที่
เถียงกันนั้นบ่พอ
เออ ตัวหน้านั้นด้านซื่อๆเนี่ย
ดาวครับดาวไป
เสียป้อมเขาเด้
แม่กับลูกเขาไปด้วยกันแล้วเนาะแม่ก็เตี้ยเสียดำเนาะ
ลูกกับแม่เสื้อขาวเนาะ
ขับไฟดีหนูนี่นี่
รถเขาเฝ้ากินเด้อรถเดินทางไกลได้ถอยหอดบ่ายสามโมงได้หนึ่งสี่หอด
นอนบอกจอดนอนบอก
เอาพัทยาได้หนู
โอ้พวกนุ้ยกรุงเทพ
ดูเวลาดิตอนนี้น่ะมันกี่โมงแล้วเนี่ยสิบสองชั่วโมงคิดเบิ่ง
ไอ้รถมันไม่มาเลนดิ้งขึ้นมาเลย
ลองเบิ่งกันเดี๋ยวอีอ้วนมึงก็กินอีกล่ะ
พี่นี่ยังลูกเจ้าสื่อสองกล่อง
ที่ทำจากนมวัว
ลูกเจ้าสื่อสองกล่อง
มึงกินไก่ล่ะ
หนูไม่ได้กินหนูแกะให้นางนางไปนั่งตรงนั้น กระโปรงนางสั้นหนูไม่ได้กิน
อยากไปรอพัทยาก็ไป
อย่าใส่ร้ายลูกนะลูกกินหมดแล้วเนี่ย
โอเค เดินทางปลอดภัย
โอเคนะคะ
เจอกันที่
เจอกันที่พัทยาไปเตรียมขึ้นบ้านใหม่แพรวๆจ้า